ให้มาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางนอยลาววันนี้ ทำสูตรตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ปกติออกเสร็จก็ทำเลยนะครับ เข้า VIP ก็ 43 ลาวยังมาออก 43 อีก 43 49 สูตรใหม่วันนี้นะครับเนี่ย แต่ทำตั้งแต่เมื่อวาน ทำสูตรแล้วก็ใส่ต่อเลย นี่ตัดชุดเด่นให้นะครับ ชุดเด่นชุดรอง นี่ชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ยังไม่ได้ตัด เผื่อชอบตัวไหนก็ให้เลือกเอานะครับ อันนี้ชุดเต็ม ถ้าชุดเต็ม อันนี้ชุดตัด ตัดเด่น ตัดรอง จัดมาให้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาคลิปนี้ให้เบิ่งซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้โชคๆ หมานๆ คือเก่า ร่ำรวยร่ำรวย เล่นน้อยแต่เล่นทุกวันได้ทุกวัน